พระเจ้าจองจง หรือชื่อเดิมว่าอีบังกวา เป็นพระราชโอรสที่สองของพระเจ้าแทโจ ผู้ก่อตั้งราชวงศ์โชซอน จะเรียกว่าเป็นเจ้าชายที่โตมาท่ามกลางไฟการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยก็ไม่ผิด เพราะพระองค์อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างยุคล่มสลายของโกเรียกับการสถาปนาโชซอน พระองค์ขึ้นครองราชย์ในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ขณะนั้นมีพระชนมายุ สี่สิบเอ็ด ปี และครองราชย์ได้เพียงสองปีเท่านั้น ก่อนจะสละราชบัลลังก์ในปี หนึ่งพันสี่ร้อย ให้กับน้องชาย ซึ่งก็คืออีบังวอน หรือพระเจ้าแทจงนั่นเอง แม้จะครองราชย์สั้น แต่พระเจ้าจองจงก็มีประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้ว่า พระองค์เป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกณพระราชวังกยองบกกุง พระราชวังหลวงที่สวยสง่าและสำคัญที่สุดแห่งยุคโชซอน ซึ่งต่อมากลายเป็นแลนด์มาร์คของกรุงโซลในปัจจุบัน แม้พระองค์จะไม่ได้โดดเด่นด้านการเมืองเท่าอีบังวอน แต่นิสัยของพระเจ้าจองจงไม่ใช่คนที่จะนั่งอยู่เฉยแต่ในวัง แน่นอน เพราะสมัยยังเป็นเจ้าชาย พระองค์เคยออกรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเจ้าแทโจบ่อยครั้ง โดยเฉพาะในยุคปลายของราชวงศ์โคเรียที่ญี่ปุ่นมักจะส่งโจรสลัดมาปั่นป่วนชายฝั่ง หลักฐานจากพงศาวดารโคเรียเล่มที่หนึ่งร้อยห้าระบุเอาไว้ชัดว่า ในช่วงที่โจรสลัดญี่ปุ่นเวกูจำนวน ยี่สิบ ลำบุกเมืองแฮจู พระเจ้าซังแห่งโคเรียได้ส่งเจ้าชายอีบังกวาและแม่ทัพยูมันซูไปตั้งรับ พร้อมพระราชทานอาวุธให้แบบจัดเต็ม ทั้งธนูและลูกศร แม้จะผ่านสมรภูมิมามาก แต่พอถึงช่วงเวลาที่พระบิดาพระเจ้าแทโจโค่นราชวงศ์โคเรียและตั้งราชวงศ์ใหม่คือโชซอน พระเจ้าจองจงกลับเลือกที่จะวางตัวกลางๆ ไม่ได้แสดงบทบาททางการเมืองอย่างแข็งขัน แบบน้องชายอย่างอีบังวอน ที่ตอนนั้นก็น่าจะเหงื่อตกอยู่กับการวางหมากอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเรื่องนี้อาจทำให้พระองค์กลายเป็นตัวเลือกที่ประนีประนอมเมื่อเกิดศึกชิงอำนาจภายในราชสำนัก หลังจากอีบังวอนก่อเหตุการณ์กบฏพระราชโอรสครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด เพื่อกำจัดกลุ่มที่ขัดขวางการขึ้นสู่อำนาจของตนเอง รวมถึงพี่ชายร่วมสายเลือดอย่างอีบังกวา ก็เลยกลายเป็นกษัตริย์รักษาการแบบไกลๆ ตามที่บันทึกในพงศาวดารแห่งจองจง พระองค์เป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนเมตตาและสุภาพอ่อนน้อม ให้เกียรติผู้อื่น ไม่ใช่คนเหี้ยนกระหือรือจะแย่งอำนาจใคร และถึงจะไม่โดดเด่นด้านการเมือง แต่ด้านการปกครองและการรบนั้นไม่เป็นสองรองใคร มีหลักฐานชัดว่าพระองค์เริ่มต้นรับราชการมาตั้งแต่สมัยโคเรียและไต่เต้าจนถึงตำแหน่งสูงๆได้ด้วยความสามารถของตัวเองจริงๆ ถ้าจะพูดถึงกษัตริย์ที่แอบเดือดแต่เฉียบที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลี พระเจ้าแทจงหรืออีบังวอนก็คือเบอร์ต้นๆ ถึงจะไม่ได้เป็นกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์โชซอน แต่พูดแบบไม่อวยเลยว่า ไม่มีอีบังวอนก็ไม่มีโชซอนที่มั่นคงแบบที่พวกเราเรียนกันทุกวันนี้ พระองค์เป็นโอรสคนที่ห้าของพระเจ้าแทโจ ผู้ก่อตั้งราชวงศ์โชซอน แต่ไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกมาตั้งแต่ต้นนะ เพราะพระเจ้าแทโจมักจะให้ความสำคัญกับพี่ชายองค์โตๆอย่างอีบังกวามากกว่า แต่จุดแข็งของอีบังวอนคือมันสมอง กลยุทธ์ และความเด็ดขาดแบบเลือดเย็น พระองค์ไม่ได้รอให้โอกาสตกลงมาจากฟ้า แต่เดินหมากทางการเมืองอย่างแข็งขันมาตั้งแต่ก่อนสถาปนาราชวงศ์เสียอีก ทั้งจับมือทั้งหักหลัง ทั้งเกลี้ยกล่อมทั้งล้มศัตรู เรียกได้ว่าเล่นทุกบทเพื่อปูทางให้ราชวงศ์มั่นคง หนึ่งในเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเกมที่สุดในประวัติศาสตร์โชซอนก็คือ กบฏของอีบังวอน ที่ไม่ใช่แค่กบฏธรรมดา แต่เป็นสงครามพี่น้องเลือดสาดเพื่อชิงตำแหน่งทายาท พระองค์ใช้กองกำลังเข้ากวาดล้างขุนนางและเจ้าชายฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะฝ่ายที่สนับสนุนพระโอรสองค์อื่นให้ขึ้นครองราชย์แทนพระองค์ เรื่องนี้หนักถึงขั้นพระเจ้าแทโจเองก็ยังช็อกจนไม่อยากยุ่งกับการเมืองอีกต่อไป และยกราชบัลลังก์ให้กับพระเจ้าจองจง ซึ่งก็คืออีบังกวาเป็นตัวกันชน แต่เอาเข้าจริง พระเจ้าจองจงครองราชย์แค่สองปี เพราะดูจะใจไม่ถึงหรือไม่ก็สุขภาพไม่ไหวกับเกมอำนาจแบบนี้ จึงสละราชบัลลังก์ให้กับอีบังวอนในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อย กลายเป็นพระเจ้าแทโจแห่งโชซอนองค์ที่สามอย่างเป็นทางการ พอขึ้นครองราชย์ปุ๊บ พระองค์ก็เลยไม่รีรอที่จะล้างกระดานทั้งระบบราชสำนัก สิ่งที่พระองค์ทำก็คือการจัดระเบียบใหม่ทั้งหมด วางระบบสอบคัดเลือกข้าราชการให้โปร่งใสขึ้น ไม่ให้ขุนนางเก่าครองอำนาจผูกขาดเหมือนยุคโครยอ สร้างโครงสร้างฝ่ายบริหารใหม่ให้ราชสำนักมีเสถียรภาพ วางระบบระเบียบราชสำนักทุกระดับตั้งแต่ศาลาจนถึงหมู่บ้าน พระองค์รู้ดีว่าถ้าไม่รวบอำนาจให้เบ็ดเสร็จ ราชวงศ์ที่เพิ่งถูกตั้งจะถูกฉีกทิ้งจากความขัดแย้งภายใน และโชซอนอาจไม่ได้อยู่มาจนถึงยุคของเซจงมหาราชก็ได้ พระเจ้าแทจงขึ้นชื่อเรื่องโหดแต่จริงใจ เพราะพระองค์ไม่ลังเลที่จะจัดการศัตรู แม้จะเป็นญาติพี่น้อง หรือขุนนางเก่าที่เคยร่วมรบกับพระเจ้าแทจงเองก็ตาม มีคำพูดหนึ่งที่ใช้ได้เลยกับพระองค์ก็คือ ถ้าศัตรูของราชวงศ์ยังอยู่ ความมั่นคงจะไม่มีวันเกิด แน่นอนว่าพระองค์โดนวิจารณ์ในแง่ความรุนแรงไม่น้อย แต่สิ่งที่ไม่มีใครเถียงก็คือ ราชวงศ์โชซอนรอดมาได้เพราะพระองค์จัดการทุกสิ่งให้เข้ารูปเข้ารอย ก่อนส่งไม้ต่อให้พระเจ้าเซจง ลูกชายมาสืบต่อในยุคทอง หลังจากความเดือดปุดๆจากเหตุการณ์กบฏโอรสครั้งที่หนึ่ง จบลงแบบเจ็บแต่จบ อีบังวอนก็ผลักดันพี่ชายร่วมสายเลือดอย่างอีบังกวา ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจองจงองค์ที่สองแห่งราชวงศ์โชซอน เหมือนเป็นกษัตริย์ประนีประนอมเพื่อหย่าศึกภายใน เมื่อพระเจ้าจองจงขึ้นครองราชย์ก็รู้สึกว่าเมืองหลวงใหม่ฮันยางมันมีอะไรแปลกๆเหมือนถูกอาถรรพ์เพราะหลังจากย้ายมาก็มีแต่เรื่องวุ่นวายไม่หยุดพระองค์ก็เลยมีแผนจะย้ายเมืองหลวงกลับไปที่เกซองซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์โกรยอแต่ประเด็นก็คือนี่คือเมืองที่พ่อของพระองค์พระเจ้าแทโจตั้งใจสร้างด้วยมือของตัวเองทั้งออกแบบเมืองทั้งฝังสุสานของพระมเหสีชินด็อกไว้ที่นั่นพระเจ้าแทโจเลยประกาศชัดๆว่าฉันไม่ไปพร้อมกับเลือกอยู่เงียบๆที่ฮันยางแทนหลังจากย้ายกลับมาที่เกซองพระเจ้าจองจงก็แทบจะวางมือจากการเมืองและเริ่มใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับยอกกูซึ่งก็คือกีฬาโบราณที่คล้ายๆกับโปโลคือขี่ม้าแล้วก็ตีลูกบอลมีหลักฐานบันทึกไว้ในพงศาวดารพระเจ้าจองจงว่าพระองค์เล่นบ่อยเช่นร่วมเล่นกับโดฮึงและยูอุนเล่นคยอกกูในสนามภายในในวันที่เก้ามกราคมปีที่หนึ่งแห่งรัชกาลหลังจบจากการบรรยายในราชสำนักเสด็จไปเล่นคยอกกูในวันที่สิบเก้ามกราคมปีเดียวกันเรียกยูอุนและโดฮึงมาเล่นคยอกกูในลานพระราชวังในวันที่แปดกันยายนปีที่สอง เรียกได้ว่าทุ่มเทกับคยอกกูยิ่งกว่าทุ่มเทให้กับการเมืองขุนนางหลายคนถึงกระร้องโอดว่าฝ่าบาทจะไม่กลับมาสนบ้านเมืองจริงๆหรือแต่นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องกีฬาแต่มันคือสัญญาณทางการเมืองเพราะนักประวัติศาสตร์บางคนตีความว่าการที่พระเจ้าจองจงถอยห่างออกจากการปกครองและหันไปสนใจแต่คยอกกูแท้จริงแล้วก็คือการส่งสัญญาณไปยังอีบังวอนในขณะนั้นควบคุมราชสำนักตัวจริงอยู่เบื้องหลังพูดง่ายๆก็คือฉันไม่อยากยุ่งกับอำนาจนายจัดการต่อไปเถอะให้ฉันขี่ม้าตีลูกดีกว่าส่วนอีบังวอนที่ควบคุมอยู่เบื้องหลังก็ไม่ปล่อยเวลาเปล่าประโยชน์เขารื้อระบบเก่าทั้งชุดแล้วสร้างระบบใหม่เพื่อความมั่นคงของราชวงศ์โดยการแบ่งอำนาจการทหารให้กับเหล่าองค์ชายแทนระบบขุนนางเดิมยกเลิกระบบทหารส่วนตัวที่ขุนนางชอบเอาไว้ใช้ต่อรองแล้วก็ยกเลิกที่ประชุมขุนนางสูงสุดของสมัยโคเรียแล้วจัดตั้งอึยจองบูขึ้นมาแทนซึ่งทำหน้าที่เหมือนสำนักนายกรัฐมนตรีสมัยใหม่เพื่อเสริมความเข้มแข็งให้กับพระราชอำนาจองค์ชายอีบังกันพี่ชายคนที่สี่ของอีบังวอนเริ่มไม่พอใจที่น้องชายตัวเองกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจจึงไปปรึกษากับอีบังอึยองค์ชายที่สามซึ่งเป็นคนใจเย็นและก็ไม่ทะเยอทะยานอีบังอึยก็บอกง่ายๆว่าก็ให้เขาไปเถอะเขาก็เป็นน้องชายเรานี่แต่ปัญหามันอยู่ที่มีมือที่สามมาปั่นนั่นก็คือพักโพอดีตลูกน้องของอีบังวอนที่เคยร่วมก่อกบฏมาด้วยกันแต่ตอนหลังมีเรื่องหมางใจกันเพราะพักโพคิดว่าตัวเองควรได้เป็นขุนนางอันดับหนึ่งแต่กลับได้ตำแหน่งรองเลยพลานกลายเป็นศัตรูเก่าพักโพก็เลยเข้าหาอีบังกันปั่นไปปั่นมาจนปี หนึ่งพันสี่ร้อย อีบังกันรวมกองทัพเตรียมก่อกบฏ แต่ยังไม่ทันได้รบ จองจงกับพ่อก็ฟาดด้วยคำพูดก่อนเลย พระเจ้าจองจงส่งคนไปเตือนถึงที่ว่า เจ้าเสียสติไปแล้วหรือ ข้าจะรับผิดชอบให้ แต่เลิกคิดก่อกบฏเดี๋ยวนี้ ส่วนพระเจ้าแทโจ ซึ่งก็คืออีซองเก ก็เดือดไม่แพ้กัน พอได้ยินว่าลูกชายจะฆ่ากันเองอีกแล้วก็ปี๊ดแตก แม่พวกเจ้าก็คนเดียวกัน จะต่างอะไรกับอีบังวอน เป็นพี่น้องกันจะมาฆ่ากันเนี่ยนะ เจ้าโง่ เมื่อพี่น้องกลายเป็นศัตรูอีกครั้ง หลังจากอีบังกันพี่ชายคนที่สี่เปิดศึกหวังโค่นอีบังวอนในปี หนึ่งพันสี่ร้อย สงครามภายในก็ปะทุอีกครั้ง ทั้งที่เพิ่งผ่านความนองเลือดจากกบฏโอรสครั้งที่หนึ่งไปได้ไม่กี่ปีก่อนหน้า แต่คราวนี้พระเอกของเราก็คืออีบังวอนที่รู้ทันเกมอยู่แล้ว แม้อีบังวอนจะลังเลในทีแรกว่าจะต้องรบกับพี่ชายอีกแล้วหรอ แต่ด้วยคำเตือนตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมจากลุงของเขา อีบังวอนก็เลยตัดสินใจนำทัพบุกเข้าตัวเมืองเกซอง เมืองหลวงเดิมของ Korea เปิดศึกกลางเมืองกับอีบังกันแบบเมืองแตกกลางบ้าน และเขาก็ชนะอีกครั้ง หลังชัยชนะพระเจ้าจองจงผู้เป็นพี่ใหญ่ของทั้งสองคนก็พูดกับอีบังวอนว่า เอาหน้า เขาก็พี่เราให้อภัยกันเถอะ ลงโทษแบบพอประมาณก็พอแล้ว อีบังวอนเองก็ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์จารึกว่าเขาฆ่าพี่ชายสองคนติดกัน เขาจึงตัดสินใจเนรเทศอีบังกันไปยังเมืองห่างไกล แต่ก็ไม่ได้ประหาร แต่กับพักโพ อดีตขุนนางที่เคยร่วมรบกับอีบังวอน ภายหลังเปลี่ยนข้างไปอยู่กับอีบังกัน ก็ตัดสินให้ประหารชีวิตแบบไม่ลังเล เพราะถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีตัวเสี้ยมตัวจริงในกบฏครั้งนี้ หลังความวุ่นวายสงบ พระเจ้าจองจงก็รู้ว่าเขาไม่มีลูกชายกับพระมเหสีจองอัน แต่มีลูกชายกับหญิงอื่น และตัวเขาเองก็ไม่มีพลังทางการเมืองมากพอ ทางเลือกเดียวก็คือยกบัลลังก์ให้กับอีบังวอน คนที่คุมเกมจริงอยู่ตลอด เขาจึงแต่งตั้งอีบังวอนให้เป็นเซจา องค์รัชทายาท และในวันงานเลี้ยงฉลอง มีเหตุน่ารักน่ารักเล่าว่า อีบังวอนดื่มจนเมา แล้วก็สวมกอดพี่ชายอย่างเต็มรัก พระเจ้าจองจงถึงกับพูดว่า อ้อ เจ้านี่แหละใจจริงของเจ้า มีข้อความในพงศาวดารที่จารึกเอาไว้แบบนี้ อีบังวอนมีคุณสมบัติทั้งบุญและบู๊ มีคุณธรรมและปรีชาสามารถ ตั้งแต่ตอนช่วยพระบิดาสร้างบ้านเมืองใหม่ก็ตัดสินใจเด็ดขาด วางรากฐานไว้แน่นหนา อีกทั้งในช่วงที่ข้ารับช่วงต่อก็ยังคอยช่วยเหลืออย่างมาก ดังนั้นเราขอแต่งตั้งเขาเป็นองค์รัชทายาทและมอบงานสำคัญทั้งปวงให้กับเขา พงศาวดารของพระเจ้าจองจงเล่มที่สามวันที่สี่กุมภาพันธ์ ปีที่สองแห่งรัชกาล แต่แล้วขุนนางบางคนก็คัดค้านแล้วก็ทูลต่อพระเจ้าจองจงว่า ปกติน้องชายที่เกิดจากแม่เดียวกัน เป็นได้แค่วังเทเจ รัชทายาทรอง ไม่ใช่เซจา แต่จองจงตอบแบบไม่อ้อมว่า ข้าขอตั้งอีบังวอนให้เป็นลูกชายของข้าเองก็แล้วกัน เรียกว่าเป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า อีบังวอนเท่ากับคนที่จะรับไม้ต่อ หลังจากขึ้นครองราชย์ อีบังวอนก็กลายเป็นพระเจ้าแทจง ผู้มีชื่อเสียงในฐานะนักวางหมากสายแข็ง เขากล่าวถึงการเดินทางของตัวเองว่า เลือดที่ข้าเคยหลั่ง คือราคาที่ต้องจ่าย เพื่อสร้างระบอบที่มั่นคงให้กับราชวงศ์อี นี่เป็นคำพูดที่ขมแต่จริง เพราะถ้าไม่แข็งอาจไม่มีโชซอนให้ใครได้สืบต่อเลย แม้พระเจ้าจองจงจะครองราชย์ได้ไม่นาน แต่ชีวิตหลังสละราชบัลลังก์ของพระองค์อบอุ่นมาก พระองค์ใช้ชีวิตอยู่กับพระมเหสีจองอันอย่างมีความสุข ถึงขั้นว่าในภายหลัง ตอนที่อีบังวอนทะเลาะกับพระมเหสีอยู่บ่อยครั้ง พระเจ้าจองจงก็ถึงกับตำหนิน้องชายว่าเป็นกษัตริย์นะต้องรู้จักรักเมียด้วย เป็นคำสอนที่พี่ชายที่ฟังดูบ้านๆแต่ก็น่ารักสุดๆ พระเจ้าจองจงมีชีวิตหลังราชบัลลังก์อีก ยี่สิบ ปี ก่อนจะสิ้นพระชนม์ในช่วงที่พระเจ้าเซจง หลานชายขึ้นครองราชย์ และนี่คือบทสรุปของเกมอำนาจยุคต้นของโชซอนที่พี่ชายถอยให้น้องชายก้าวต่อไป พระเจ้าจองจงอาจไม่ใช่กษัตริย์นักรบหรือนักปฏิรูป แต่พระองค์คือเบรกมือของความขัดแย้ง และคือคนที่เปิดทางให้อีบังวอนได้เปลี่ยนโชซอนให้มั่นคง ส่วนอีบังวอนคือผู้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ท่ามกลางเสียงดาบเสียงร่ำไห้ แต่ก็สร้างระบบให้กับราชวงศ์ให้อยู่ยืนยาว และทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของยุคทองของโชซอนที่กำลังจะมาถึงภายใต้ราชวงศ์ของพระเจ้าเซจง หากคุณชอบเรื่องเล่าแนวนี้ ประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าในบทเรียน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่กับอีกหนึ่งเรื่องราวจากพงศาวดารที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ